ดูกันนะว่าดวงการเงินของคุณจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ดวงการเงินของคุณนะคะ ใครมานั่งนะคะ ดูหน้าจอนี้อย่าพลาดนะคะ นี่คือดวงชะตาของคุณนะคะ การเงินของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าใช่พลังงานนี้กดรับเลยนะจ๊ะ ที่ผ่านมาอาจจะเสียใจ หรือว่าไม่ได้ดั่งใจนะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายเยอะ ผู้ชายคนหนึ่งจะมามอบความรักหรือว่ามอบเงินให้ หรือจะเจอสายเปย์ หรือว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ ดีเนาะ สัมภาระหรือว่าการที่จะเริ่มงานใหม่ หรือว่าจะมีการเดินทางต่างประเทศต่างแดนถือว่าดีนะคะ ว้าว คุณสามารถปรับจูนได้เลยนะเนี่ย ชีวิตของคุณดีนะคะ นะ การเงินจะดีขึ้น ว้าว จะมีคนเอาเงินมายัดใส่มือคุณ พร้อมรับเงินหรือเปล่านะคะ พร้อมที่จะให้เขาเอามายัดใส่มือ